มาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องประเด็นที่ว่าการกู้ซื้อบ้านของฟรีแลนซ์ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยควรรู้อะไรและต้องรู้อะไรบ้างเพื่อที่ให้เราจะกู้ผ่านนะคะ ถามว่าการกู้ซื้อบ้านของฟรีแลนซ์เนี่ยยากกว่ามนุษย์เงินเดือนจริงไหมจริง เพราะถ้าคุณคิดในมุมแบงค์ถ้าจะให้คนยืมเงิน ห้า ล้านบาทระยะเวลา สามสิบ ปี แล้วมนุษย์เงินเดือนที่แบงค์รู้ว่าทุกๆเดือนเนี่ยจะต้องมีเงินเข้า แบงค์ก็อยากได้ ลูกค้าที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าอยู่แล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่ แต่ ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์ที่มีความมั่นคงมั่นคั่ง เราก็อย่าไปยอมค่ะ เราก็ต้องสู้ ถ้ามนุษย์เงินเดือนมีบ้านได้ เราก็ต้องมีบ้านได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นและคุณอยากได้บ้านนั้นจริงๆเนาะ เอาง่ายๆ ถ้ามนุษย์เงินเดือนคนนั้นไม่มี ไม่เคยทำหนี้เสีย ไม่มีประวัติเครดิตเสียนะคะ ในเครดิตบูโรเนี่ย หรือไม่ได้กู้เกินกำลังเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลิปเงินเดือนของคุณเนี่ย ทำให้คุณกู้บ้านได้ง่ายมากภายในหนึ่งอาทิตย์รู้ผล ในขณะที่ฟรีแลนซ์เนี่ยต้องลุ้น ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วก็ระยะเวลาการพิจารณาเนี่ยอาจจะรอถึงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเลย แล้วแต่แบงก์ และสิ่งที่คุณต้องมีเลยนะคะ สำคัญมากๆๆๆๆโน้ตไว้เลยก็คือหลักฐานการเสียภาษี อย่าคิดจะกู้ซื้อบ้านโดยที่ไม่มีหลักฐานการเสียภาษีนะคะ เพราะบางแบงค์เนี่ยคงปิดประตูเจ้าที่ไม่ใช่บางแบงค์อะเจ้าหน้าที่สินเชื่อเขาจะแบบเขาจะไม่อยากคุยกับคุณเลย <laughs> เขาจะเหมือนรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนเถื่อน เป็นคนไร้สัญชาติขึ้นมาเลยทันทีนะคะ คุณจะต้องมีหลักฐานการเสียภาษี พงดเก้าสิบ และก็ใบหักภาษีนะที่จ่ายทวิห้าสิบ อย่างน้อยๆเลยนะคะ ควรเสีย ก็คือถ้าอยากมีบ้านเนี่ยให้เตรียมแผนไว้เลย สมมติคิดว่าอีก สองสาม ปีเนี่ยฉันจะมีบ้าน เตรียมเสียภาษีแบบอย่าไปงก อย่าไปงกค่าภาษีนะคะ ถ้าเตรียมจะมีบ้าน เตรียมเสียภาษีเต็มจำนวน อย่าเพิ่งคิดจะหลีกเลี่ยง <laughs> อย่าเพิ่งคิดจะหลีกเลี่ยง สองสาม ปีเนี้ย เพราะว่าบางแบงก์อาจจะขอย้อนหลังถึงสามปีเลย ให้เสียเต็มไปเลย เสียเสมือนว่ารวยมาก รายได้เยอะมาก มั่นคงที่สุดนะคะ แบงก์จะได้อยากปล่อยกู้ให้คุณ คุณก็เสียเต็มไป ทีนี้เนี่ย พอทวีห้าสิบ มันก็จะมีหลักฐานว่า เอ้ย มีคนจ้างงานคุณ บริษัทจ้างงานคุณ เดินสายไฟ คุณอาจจะเป็นผู้รับเหมานั่นนู่นนี่ สมมติว่าในใบทวีห้าสิบ มีการหักภาษีนะที่จ่าย งานนี้มูลค่า สามแสน บาท แบงก์เขาไม่ได้คิดว่า รายได้ของคุณอยู่ที่ สามแสน นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับอาชีพ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแบงก์ แต่ละแบงก์เนี่ยให้ค่า อย่าใช้คำว่าให้ค่า ให้เปอร์เซ็นต์ในการคิดหัก หักต้นทุน หัก cost ของคุณไปเนี่ย แล้วเหลือกำไรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ หรือ สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยอาชีพนะคะที่จะเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแบงค์เขาคิดว่ายังไงคุณก็ต้องมีรายจ่ายอื่นๆ เช่นถ้าคุณเป็นผู้รับเหมามันโชว์ สามแสน แบงก์ก็อาจจะให้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าเป็นรายได้ของคุณจริงๆ นั่นก็คือประมาณ หกหมื่น บาท แล้วทีเนี้ยคุณก็แบบเฮ้ย หกหมื่น บาทนี่มันจะกู้บ้านได้เท่าไหร่ โดยปกตินะคะ แบงก์เขาก็จะมองว่าให้คนมีภาระไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แปลว่าคุณเนี่ยผ่อนได้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อเดือนจากรายได้ หกหมื่น อีก สามหมื่น ฉันให้เธอใช้เก็บหรืออะไรของเธอก็ว่าไป ทีนี้เนี่ยพอเราผ่อนกำลังผ่อนเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือน โดยเฉลี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอายุผู้กู้ยังไม่มากกู้ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ล้านละ ห้าพัน หกพัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีกำลังในการผ่อน สามหมื่น บาท คุณก็อาจจะกู้ซื้อบ้านได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านหรือ หก ล้านบาท แล้วแต่แบงก์ แล้วแต่ แล้วแต่แบงก์พิจารณาเนาะ และต่อไป อ้าว บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้รับงานกับ ไม่ได้รับงานกับบริษัทนะคะ รับงานระหว่างบุคคล ก็เลยไม่มีใบทวีห้าสิบเลย สิ่งที่คุณจะต้องทำต้องมีพึงกระทำ must have must do นะคะ ถ้าอยากมีบ้านก็คือสัญญาจ้าง เขียนขึ้นมาเลยค่ะ เซิร์ชแบบฟอร์มในอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องพิธีรีตองอะไร เอ สี่ หน้าเดียว ระบุรายละเอียดงานสั้นๆ หนึ่งบรรทัด เป็นมูลค่าเท่าไหร่ งานนี้ หนึ่งแสน บาท จ้างทำอะไร วันที่เท่าไหร่ ลงลายมือผู้จ้างผู้ว่าจ้างให้เรียบร้อย และอย่างสุดท้ายที่คุณ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะ เราจะไม่พูดถึงพวกสำเนาบัตรประชาชนเนาะ และอย่างสุดท้ายที่คุณจะต้องมีก็คือ statement statement เนี่ยส่วนใหญ่แบงก์ก็จะขอ หก เดือนย้อนหลัง คนก็จะคิดว่า หก เดือนย้อนหลังเนี่ยจะเอาเงินเข้าเยอะๆและยืมเพื่อนยืมแผแม่พ่อแม่พี่น้องมาเข้าเดือนละแสนสองแสนสามแสนถอนเข้าถอนออกเงี้ย แบงก์เขาดูรู้นะคะ มันโชว์ชื่อผู้โอนนะคะ มันโชว์ชื่อผู้โอนว่ามาจากนามสกุลเดียวกันหรือว่าอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ statement sync กับสัญญาจ้างหรือใบทวิห้าสิบ เช่นในสัญญาจ้าง เอ่อ เดือนมกราคมสองพันยี่สิบสอง มีงานจ้างมูลค่า หนึ่งแสน บาท ลงลายมือชื่อผู้จ้าง นางสาว A เป็นผู้ว่าจ้างคุณ คุณใน statement คุณในเดือนมกราก็ควรจะมีเงินเข้าที่โอนมาจากนางสาว A หนึ่งแสน บาท วันที่อาจจะไม่ต้องเป๊ะตรงกับในรายละเอียดในในรายละเอียดสัญญาจ้าง แต่มันก็ควรจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น สาม อย่างเนี้ยเราคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แต่ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าคุณจะกู้ผ่าน แต่มันการันตีว่าแบงก์จะพิจารณาคุณ ถ้าคุณไม่มีใบเสียภาษียังไงแบงก์ก็ไม่มีหลักฐานการเสียภาษียังไงแบงก์ก็ไม่คุยกับคุณอยู่แล้ว แต่ว่าทางที่ดีถ้าจะให้เพิ่มน้ำหนักจดทะเบียนพาณิชย์ไปด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเอ่อมีหน้าร้านค้าขายหรืออะไรก็ตามแต่ แต่สามอย่างเนี้ย ขอนะคะว่าต้องมีอย่าไปงกการเสียภาษีถ้าอยากมีบ้าน เพราะแบงค์เขาเชื่อถือสิ่งนั้นมากกว่า statement ของคุณด้วยซ้ำ เพราะ statement อย่างที่บอกคุณอาจจะยืมใครมาเข้า ถอนเข้า ถอนออก ถอนเข้า ถอนออกวนไปอย่างเงี้ย อาจจะโชว์เดือนละล้านก็ได้เงินเข้า แต่สุดท้ายก็ออก แล้วก็หวังว่าทุกคนที่อยากมีบ้านและเป็นฟรีแลนซ์จะไม่ย่อท้อนะคะ มันยากแหละ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป เพราะว่าหลายๆคนที่เป็นฟรีแลนซ์ ก็ มีบ้านได้